ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คนดูที่น่ารักทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Mighty Omega กันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Mighty Omega เนี่ยมันเป็น map ที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเข้ามาเล่นทุกวันนะครับ map Mighty Omega เนี่ยมันเป็น map ที่ค่อนข้างดีมากสำหรับ map ใน Roblox ที่ผมเคยเล่นมาเลยนะไอ้ map แนวต่อสู้เนี่ยเออ ทั้งระบบ skill ระบบพวกการฝึกสไตล์อะไรพวกนี้เนี่ยมันแปลกใหม่นะครับสำหรับตอนที่เกมมันเพิ่งออกมาเนี่ย ไม่ใช่แค่ตอนเกมเพิ่งออกมาดิจนถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นเกมต่อสู้ที่ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ย ไม่นับ Rogue นะครับไอ้ Rogue เนี่ยมันคนละแนวกัน Rogue มันไปแนวพวกเวทพวกอะไร อาร์ พี จี มากกว่านะครับ ส่วน Mighty Omega เนี่ยคนละแนวกันสำหรับผมอะ
Okay.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอามานับรวมกันนะครับ ผมจะให้ Mighty Omega เนี่ยเป็นเกมที่ดีที่สุดเลยนะแบบแนวต่อสู้เนี่ย ก็รอดูกันต่อไปนะว่ามันจะมีแบบไหนทำออกมาดีกว่าแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ตอนนี้แบบมันก็ได้สิ้นสภาพลงไปเรียบร้อยแล้ว
Bruh.
แล้วก็เหตุผลที่เกมมันตายเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับ มันเป็นที่ตัวผู้พัฒนาอย่างเดียวเลยนะ มันไม่ได้เป็นที่ตัวเกมอย่างใดทั้งสิ้น อย่างแรกเลยเนี่ย เขาอัปเดตช้าเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ได้เรียกให้เขาอัปเดตหรอกนะครับ แต่ว่า กว่าเขาจะอัปเดตรอบนึงเนี่ยมันประมาณเดือนกว่าๆได้ ซึ่ง มันนานเกินไปนะครับ สำหรับเกมที่คอนเทนต์น้อยอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันยังอัปเดตนานขนาดนี้เนี่ย การที่คนเล่นจะลดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคนมาบอกว่า พี่พี่แกนพีชยังอัปเดตช้าแต่ยังมีคนเล่นเลยเนี่ย เพราะว่าแกนพีชเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนมันเปิดมาเนี่ย คนเล่นมันสามหมื่นกว่าๆจนสักพักนึงเนี่ยมันก็ตกมาเหลือสามพันนะครับ สามพันเนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วนะ จากตอนแรกที่คนเล่นสามหมื่นเนี่ย แต่ว่าแกนพีชถึงมันจะอัปเดตช้า แต่อัปเดตมาแต่ละรอบเนี่ย มันสามารถดึงดูดคนเอาไว้ได้นะว่าแบบ เอออะไรอะต้องเล่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ Mighty Omega เนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอัปเดตที่มันอัปเดตมาเนี่ย หลังจากที่ทุกคนรอกันยาวนาน มันก็คืออัปเดตสไตล์ของมิคาซุชิกับคุเระ ซึ่งแม่งมีกันไม่กี่คนในเกมหรอก
Bruh.
คนที่รอมันเลยมีอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับ นั่นแหละ ไอคนที่ไม่มีคุเระกับมิคาซุชิมันก็เหวอดิครับ ฉันได้อะไรจากอัปเดตนี้ ก็นั่นก็เป็นอัปเดตสุดท้ายของเกม จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมาเลย <laughs> แต่ว่าเกมมันก็ให้ความหวังเราอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเอาคลิปของสไตล์เนี่ย สไตล์ใหม่ที่เขากำลังทำเนี่ยมาลงใน Sneak Peek นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น มันน่าจะเป็นสไตล์อะไรนะ เทควันโดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับที่เขาบอกว่ามันจะมาตั้งนานแล้วแหละ แต่มันก็ยังไม่มา อย่างที่ทุกคนรู้กัน จนป่านนี้เนี่ย เกมมันก็ได้เดทมาแล้วนะครับ จะว่าเกม dead ก็ อืม ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าคนเล่นก็ยังมีอยู่ สี่ร้อย คนแหละ แต่คนเล่นน้อยเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ ผู้พัฒนาเขาเนี่ย ลงในคลิปนี้มาเนี่ย จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้มันก็หายเงียบไปเลย ไม่มีอะไรโผล่มาอีกเลยนะครับ หลังจากไอ้คลิปนี้เนี่ยลงมาแล้ว เหมือนเขาจะลืมไปแล้วนั่นแหละ แล้วก็ลองไปดูช่องอื่นๆได้นะครับ เขาก็มาลงอัปเดตอะไรแหละหลายๆอย่างนั่นแหละ แต่มันก็เมื่อสองเดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก จะบอกว่าสองเดือนเขาอัปเดตรอบหนึ่งนะครับเกมนี้ และอัปเดตมามีแค่สไตล์อันเดียว แถมมันยังไม่มาด้วยซ้ำเลยนะครับ อย่างที่เห็น Upcoming Style ที่ก็ยังไม่มานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะตอบคำถามหลายๆคนได้แล้วนะครับว่า ทำไม ผมถึงไม่เล่น Mighty Omega แล้ว หรือว่าผมยังเล่น Mighty Omega อยู่หรือเปล่า เอาจริงๆเนี่ย คนเล่นน้อยมันไม่ใช่ปัญหาจริงๆนะครับ ถ้าเกมมันอัปเดตผมก็นั่งเล่นต่อนั่นแหละ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เขาไม่อัปเดตแล้ว ผมก็เลยไม่มีจุดหมายในการเล่นแล้วนะครับ เพราะ stat ผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ เกมมันไม่อัปเดตแล้วผมก็เลยเริ่มไม่รู้สึกอยากเล่นแล้ว ดูอย่างเกม One Piece Second Dream ที่ผมเคยมาทำคลิปเนี่ย เมื่อนานมาแล้วแหละ เออหลายเดือนแล้ว ไอเกมนั้นเนี่ย คนเล่นไม่ถึงร้อยคนนะครับ ผมยังมาทำคลิปเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปเล่นกันเลยนะ เพราะว่าเกมเนี่ยมันดีจริง แถมมันอัปเดตบ่อยด้วยนะครับ เกมนั้นเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกมมันก็ได้เดสมอลเล่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปหามันแล้วนะครับ เกมมันปิดตัวไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ไม่อัปเดตนะครับ เขาได้ปิดเกมทิ้งไปเลย ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่นะครับ อืม แล้วถามว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำคลิปใช่ไหมครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ อืม ใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็ลองบอกไว้ได้นะครับ เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าทำมาจะมีคนดูหรือเปล่า ผมก็เลยไม่กล้าทำนะครับ อย่างเช่นในพวกอะไรอะ เล่น Your Wizard Adventure ลง Steel Ball Run Solo ให้ดูอะไรอย่างนี้ คนเดียวปะทะ Steel Ball Run ทั้งเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากทำอยู่แหละ เพราะว่าจะมาทำให้ดูก็แล้วกันนะครับ นั่นน่าจะตอบคำถามหลายๆคนแล้วนะครับ ที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ Mighty Omega เนี่ย สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนั่นแหละ เจอกันใหม่วันหลังครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาไว้ได้ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมก็จะมา stream มาไลฟ์ให้ดูด้วยก็แล้วกันนะครับ เผื่อมีคนคิดถึงอะไรอย่างนี้ เข้า Discord มาคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวจากไปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย